สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานตู้อบแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์แบบจานรวมรังสีนะครับผม กับผมนายสนธยาสายระย้านะครับผมรหัสนักศึกษานะครับ 636715016 แล้วก็นายภูมินทร์ชูจันทร์นะครับผมรหัส 636715011 แล้วก็นายพนุพันธ์สว่างงามรหัส 636715012 นะครับ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีหลักการทำงานของโครงงานชิ้นนี้กันเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ
เรามาดูขนาดของตู้กับจานรวมรังสีนะครับ ขนาดของตู้กว้าง 80 ยาว 85 สูง 160 เซนติเมตรนะครับ ส่วนจานรวมรังสีนะครับ เป็นจานขนาด 7 ฟุต ฐานนะครับ เป็นฐานกว้างคูณยาว 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับ แล้วก็สูง 20 เซนติเมตรนะครับ
มาอธิบายหลักการทำงานของวงจรตามตะวันนะครับ ตอนนี้นะครับแสงทั้งสองข้างเท่ากันอยู่นะครับ ทำให้ไฮดรอลิกไม่ทำงานนะครับ แต่เมื่อเราปิด ด้านนี้นะครับ ไฮดรอลิกจะทำการดึงกลับนะครับ ให้ออกมาเลย นี่ครับและเมื่อจานลงสุดนะครับ และเมื่อปิดฝั่งนี้นะครับ จะสั่งให้ไฮดรอลิกนะครับผลักไปด้านหน้านะครับ นี่นะครับ และ นี่นะครับ รอให้แสงสองข้างมาเท่ากันนะครับ และถ้าแสงสองข้างมันเท่ากันนะครับไฮดรอลิกจะทำการหยุดนะครับ ตอนนี้นะครับแสงสองข้างเท่ากันแล้วครับ เรามาดูจุดโฟกัสนะครับ ตอนนี้จุดโฟกัสนะครับ โดน แสงเต็มๆเลยนะครับ ช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งครับ
ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการอบกล้วยนะครับผม อันดับแรกนะครับผมเราก็จับกล้วย ใส่ลงในถาดนะครับผมแล้วเราก็นำถาดนะครับผม ใส่เข้าไป ในตู้นะครับ เราก็จะทำการปิดตู้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเช็ค ระบบหม้อพักน้ำนะครับผมว่ายังมีน้ำอยู่ในหม้อพักหรือเปล่านะครับผม ขั้นตอนที่3นะครับผมเราจะเปิดพัดลมนะครับผมที่อยู่ ในตู้อบนะครับผมต่อไปนะครับผมจะเป็นระบบปั๊มน้ำนะครับผม แล้วก็ระบบไฮดรอลิกนะครับผมให้ จานรวมรังสีนะครับผมจานตามตะวันนะครับ กลุ่มกับผมนะครับผมก็ขอจบการนำเสนอ present โครงงานเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ